Now I'm going slow mo.
เบื่อหรือเปล่าเวลาจะซื้อหรือขาย ID เกมโดนโกงทุกทีผมขอแนะนำแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อขายรหัสเกม
โดนโกงทุกที แอดมินต้น TP7
RoV ที่ดีที่สุด มี ID ให้เลือกตั้งแต่ 50 บาทเป็นต้นไปหรือใครที่อยากขาย
50 บาทเป็นต้นไป
ID เกม RoV ก็สามารถขายได้ที่เพจนี้เลย เพจแท้ยอดไลค์ 80,000 ขึ้นลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป
ยอดไลค์ 80,000 ขึ้น
เรามาดูกันดิ มันจะแพ้ขนาดไหนวะ ตัวบั๊กเกมเหรอวะ ฮะ Florentino เนี่ยฮะ ผมไม่อยากจะรู้จริงๆเลย มึงจะแพ้อะไรนักหนาถามจริง เล่นดีก็แพ้ เล่นไม่ดีก็แพ้ เขาฮิวสวนวะ เราเคลียร์คลิป wave แรกไม่ได้ เย้ ลองเล่นแบบโยนๆไหมวะ เพื่อจะชนะกับเขาบ้าง First blood ทำมาเป็น first blood สุดท้ายแม่งแพ้เหมือนเดิมไอ้เปรต ผมไม่ได้อะไรนะเว้ยกับแค่อยากรู้ว่าแบบ เฮ้ยมันจะแพ้ได้ขนาดนี้เหรอวะแบบอะไรวะ อะไรแบบเนี้ย แบบแพ้เยอะแบบเล่นตัวเดิมมันก็คือแพ้อะแบบ อะไรอะแบบ ถึงเราจะแบกหรือยังไงก็ตามหรือว่าไม่แบกหรือว่าอะไรยังไง แม่งก็จะแพ้ตังมันจะเยอะขนาดไหนเราจะดันเลนเราจะทำอะไรแม่งก็แพ้ คืองงมากเอ้ยเดี๋ยวกูจะ cancel คือ win rate จะเหลือ49แล้วอะ Florentino บ้าบอ ได้มาเลย ได้มาแล้วเหมือนเดิมอะ นี่แหละผมเล่นมาอย่างเงี้ยแหละทุกเกมอะแบบ <laughs> ต้นเกมคิวเว้ยแบบ สุดท้าย ชะตากรรมก็คือแพ้ ผมไม่ได้ว่าผมแบบโยนหรือว่าอะไรนะแต่แบบ คือบางทีมันก็เกินไป ผมงงมากเลยแต่ตอนนี้เหมือนจะทรงดูดีนะเหมือนจะชนะนะ เหมือนจะชนะเอ้ยโบราณอยู่นู่น โบเคนมาเลยชิ้นแรกเอาแบบแรงๆไปเลย เอาแบบ เฮ้ยเขาเสียนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค นี่อะไรเก็บสแต็ก
An enemy has been defeated. An ally has
เฮ้ยเจ็บอยู่เจ็บอยู่ แล้วเพื่อนตายหมดแล้วเหรอ แดงคุณโดนไปแล้วครับ แดงคุณโดนไปแล้วครับผม แต่ว่าเราเสียมังกรวะ ตีตัวนี้ออกก่อน ยังไม่มูหลานจะมาเก็บสแต็กแบบงงๆ เฮ้ยวิบวิบปิดมันปิดมัน Attack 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 มึงไม่ปิดเหรอ ฮะปิดเหรอฮะไม่ปิดเหรอฮะไม่ปิดเหรอฮะ ฮะ ปิดเองก็ได้ ไปแล้วไดมันไวโอเลตอะไดมันฆ่ามัน ฆ่ามันเร็ว เยี่ยมเยี่ยมยอด ทรงเหมือนจะชนะว่ะเหมือนใจอีกแล้วว่ะ มูหลาดไปแล้ว ตัดฮิวไม่ต้องโมเคนไอโอมิอาร์มมา หมัดเลยดีกว่าไม่ต้องโอมิองมิอาร์มละ หาตังค์ก่อนครับผมจังหวะนี้ เอาให้หมดทุกคลิปครับ ตังค์ผมอย่างเยอะนะผมบอกเลย <laughs> ดูดิมันจะแพ้ไหม <laughs> เฮ้ยบ้าเอ้ย หนีไปที่ลำแบบว่าเร็วคือปล่อยมือชั่วขณะนิดนึง เลนล่างเราจะแตกก่อนแล้วเนี่ยโอ้โหคุณ เล่นบวกแบบ ครึ่งหลอดไป
An enemy has been defeated.
Now I'm going slow mo.
ได้แล้วหนึ่งตัวเรามาดักเรามาดัก เฮ้ยจริงๆเลย เอาว่ะ ดูทรงเหมือนจะ แต่เรามาดูกันว่าผลสุดท้ายจะเป็นยังไงตีป้อมก่อนนะ ตีป้อมก่อนครับ ได้โอกาสตีป้อมก็ตี ตีป้อมเป็นของเรา ขนาด carry ป้อมยังไม่ได้ ป้อมเลย carry ยังไม่ได้เลยจะมาโถ เราฟาร์มได้เยอะมากไม่มีใครมายุ่งกับเราเลยวุ่นวาย ว่าป่าเป็น carry แล้วอะไรเนี่ยเอ้ย บ้าบอที่สุด แล้วมา cancel อะไรเอ้ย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  เฮ้ยเลนบนก็กันให้หน่อยก็ได้เพื่อน โอ้โถเมื่อกี้แบบ cancel ulti เลยเหรอฆ่ามันอย่าให้มันรอด รอด ปลาดอกไปทางกูเอ้ย เฮ้ยแม่งรอดหมดเลย เฮ้ย โอ้ย เอามัน เอามันเฮ้ย double kill คีร่าตัวโกงคีร่าตัวโกง เอาว่ะเอาว่ะมันเริ่มมาว่ะ ไม่รู้มาจริงหรือเปล่ามาจริงหรือมาหลอก มาจริงหรือมาหลอกครับ ไม่เล่นบอกกูออกจอกเกาะ2อันเลยกูยิงไม่เข้า ปังเรียบร้อยตัวหาย คีร่าเลยนะเนี่ย โนลา วีล่ามาวะ มีหน้า ของเขาสตันมันเยอะเพื่อน จัดไปหูข้างบนหู โดนนัวไหมน่ะจะโดนนัวแพ้แบบนี้อีกแล้วใช่ไหมเนี่ยฮะ เฮ้ย เออโอ้โห นานๆทีจะเจอคนเติมเกมอย่างนี้ไอ้บ้าผมได้ชื่นใจอย่างกินน้ำ โอเค โจ้ โอ้โห จริงๆเลยตัวเธอ ดาบแดงมาเลย ดาบแดง แรงทะลุนรก ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย แรงมากแรงมากแรงมาก แรงมาก บอกเลย โอ้ย จะตายกูจะตายกูจะตาย กูจะตาย ไปแล้ว โอ้ยเกือบ
Tower has been destroyed.
ตันนานเหลือเกิน แล้วเลนล่างอะ ปล่อยมังกรชน อย่าเคลียร์โอเค จัดไปครับตอนแรกว่าจะไปเคลียร์แต่ไม่เคลียร์ เป็นสูตรเป็นสูตรใช่ไหมใช่ไหมเพื่อน ไปครับ เราได้ฟิลเลทูก่อน เฮ้ย เอาว่ะท่านผู้ชม นี่เราจะชนะเหรอเนี่ยที่เป็นประวัติศาสตร์ ไม่กอด เราจะชนะครับเนี่ยโอ้โหสุดยอดที่มันอะไรกัน เห็นไหมบอกแล้วว่าเราอย่าไปท้อนะครับผมเวลาเราแพ้บ่อยๆนะครับ มันมีโอกาสเสมอไม่ใช่ตานี้มึงแพ้อีกเนาะ มันมีโอกาสที่จะชนะเสมอนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องแพ้เยอะหน่อยประมาณสักมันจะกี่เกมมันเชียว ใช่มันล่ะ ใช่ป่ะ <laughs> กูดักแม่งเงาเนี่ยอย่ามาตันพี่ ตีบ้านยังไงเนี่ยไม่อยากตีบ้านจะเสียชีวิต สั่งถอยด้วย ทำไมเราไม่นัวอ๋อตังไอ้นี่เราน้อย โอเคโอเคเราได้ฟิเลตทูธก่อนแล้วเราจะออกกระเกิด เราว่าเราออกเกาะเกิดเลยดีกว่านะ คองป้าเพื่อนปะ Keep an eye on Slayer มีโอกาสชนะเสมอว่ะ เอาว่ะไม่ว่าเราจะแพ้เยอะขนาดไหนอย่าเพิ่งเคลียร์ ถ้าเราแพ้ไฟเดียวนี่แห้งเลยนะแต่ว่ามีคีล่าคงไม่แพ้ง่ายๆหรอกมั้ง เฮ้ย โอ้โหจะปาดอกอัดหน้ามัน อัดหน้ายู่ไปเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยปาดอกไม่โดนแล้วใครทำอะไรอยู่ข้างหลังวะน่ะ จบเถอะ จบเถอะจบเถอะโอเค ว่าจะชนะครับผมอะไรกันครับเนี่ย กูยังอันดับ3อีกโอ้โหเหลือจาก50ดาวเหลือ38นะครับท่านผู้ชม อะไรกันครับเนี่ย นั่นไม่เยอะที่สุดในเกม ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือกดไลค์แล้วกดดิ่งแจ็คตลอดไว้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูอะไรกันผมมีอะไรให้ดูแป๊บหนึ่ง คือไม่ได้โยนนะ คือไม่ได้โยนนะเว้ยมี17 17นี่อันนี้โดนยับจริง แต่ก็ไม่ใช่ว่าผม17คนเดียวนะ คือแบบกว่าจะชนะคือแบบเฮ้ยนี่เราแพ้กันไปกี่เกมครับเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 เกมนะครับค่อยมาชนะครับผม Florentino ตัวอาถรรพ์นะตัวบั๊กเกมครับผมโอเคไหนๆวันนี้ก็ชนะแล้วเราได้นอนแล้ว เราไปกันดีกว่าครับ